เอาครับ ไม้นี่ครับ ใกล้ๆ จึกจึกจึกเลยครับ ตัวนี้หลอนครับ สองหลังครับ หลังนี้หลังแรก มีไซส์ครับ มีไซส์ จึกจึกเลยครับ โอ้ 4-5 โลเลยครับนี่ สีหนักๆ เบ็ดเบอร์ 4 ครับตัวนี้ บ่มียานอ้า ของบ่เนาะ ติดหยังวะ เข้าถ้ำ ของนะครับ ปลายังอยู่ครับ แต่ว่าของ ไกลนะครับ ของยังวะ นี่ครับ ปลาอยู่นี่ครับ เห็นหนวดแล้ว ของครับ 3-4 โลอยู่ครับปลาตัวนี้ นี่ครับ ดึงของนะครับ โอ้ ต้องตัดนะครับ กำลังสิเอา กำลังสิเอา กำลังอยู่ในเบ็ดนี่ นี่ครับ มาแล้ว 6-7 โลครับตัวนี้ บ่ถืก ของเป็นของนะครับตัวนี้ บ่ถืก พวกถิ่มไม้ว่านนี่ครับ นี่มาแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เจอสายใหม่ครับไปครับ เอาแล้วเอาแล้ว ไกล3 โลกว่า4 โลนี่นะ เรียบร้อยครับ มันครับ